สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับอ้ายกรอีกแล้วเนาะในเวลาจักโมงก็อ้ายฝั่งทางพู้น
หึ
จักโมงแล้วทางพู้น
ตอนนี้เหรอ
เออ
ตี 5:35
ตี 5:35เวลาห่างกัน6 ชั่วโมงทางบ้านเราก็9:35 น. 9:35 น.เนาะ หลังจากที่ไปเฮ็ดงาน2 เดือนมื้อนั้นก็อัดคลิปได้บ่ทันพอคราวสิได้ไปเฮ็ดงานยังบ่ทันได้สอซักอ้ายกรอยู่บ่ทันได้ถามอยู่ อั่นเป็นจั่งใดเกาะเราไปเฮ็ดงาน พอไปฮอดแล้วแล้วเกิดปัญหาอิหยังขึ้นก็เว้าสู่ฟังใหม่แหน่พี่น้องเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นอยากรู้สู้สู้เด้อเพิ่นว่าอ่านทุกคอมเมนต์อยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าหั้นบ่ทันได้เข้าไปตอบเนาะคอมเมนต์ใน YouTube นำแหน่อยู่ในเพจนำแหน่เนาะ
ปัญหาอะไร
ปัญหาในการเฮ็ดงานเราไปพ้ออิหยังแหน่เจ้าไปพ้ออิหยังแหน่ตอนแรก
ตอนแรกเริ่มแรกเหรอ
ตอนเริ่มแรก เริ่มบินไปถึงก่อนเดี๋ยวเรื่องขั้นตอนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังมันมีอุปสรรคเยอะมากกว่าเราจะได้บินจำได้ไหม
อืม
<laughs> อุปสรรคเยอะมากกว่าจะได้บินไปถึงที่นู่นน่ะแล้วมันก็ผิดแผนผิดอะไรไปหมดเลยจนสุดท้ายนั่นแหละได้ไปก่อน อันบ่าวต้นก็มาคิดเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องก็สินำไปอยู่นะครับเนาะตอนแรกว่าอาจจะบ่ทันได้ไปจั่งซี้นะเพราะเราก็หาเงินบ่ทันเนาะ บัดทีนี้ก็เบิ่งเบิ่งแล้วมาวางแผนวางหยังกันเรียบร้อยเบิ่งคนอยู่บ้านว่าเพิ่นเป็นตาอยู่ได้บ่อิหยังจั่งซี้นะ ก็อยู่เพิ่นก็ว่าอยู่ได้อยู่ว่าแต่มีเงินส่งมาให้ใช้ <laughs> ประมาณนั้นแหละ เอาจริงๆเราอยู่เราก็ได้ช่วยงานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ถ้ามีคนมาทำตรงที่เราทำแทนได้ก็โอเค ส่งเด็กรับเด็กเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะจ้างเขาให้ไปส่งให้แบบเนี้ยมาทำแทนเราแบบนั้นน่าจะได้อยู่ เอาปัญหาตอนไปฮอดก่อนก็ได้เอาบินไปลงฮอดสนามบินปึ้ง
อืม
เวลาห่างกัน4 ชั่วโมงเนาะ มันเขาก็มารับ
พอบินไปถึง
นายจ้างก็มารับเออ
นายจ้างก็มารับ อืม
เขาก็ให้เงินใช้เท่าใดก่อ
200 เชเกล
200เชเกลเชเกลหนึ่งก็
สอง
9.4เนาะซุมื้อนี้เนาะขึ้น9.4ห่าลางมื้อก็9.6แต่ว่าเราก็ตีเลขกลมๆไว้ก็ได้ว่าเก้าไอ้ที่เหลือมันจะขึ้นมากขึ้นน้อยก็สามารถตีไว้เลยเป็นเก้า
อืม
ช่วงสงครามนั้นเท่าใดลงต่ำกว่า8บ่แม่นบ่ก็เอ้ยต่ำกว่าเก้าแม่นบ่ลงไป8แม่นบ่ ช่วงนั้น
แปด
เออ
แปด
พอเหตุการณ์สงบก็ขึ้นดีดขึ้นมาแต่ว่าก็ดีเนาะเวลาเงินออกมันก็ดีดขึ้นมา9.5 9.6เนาะ <laughs> แต่ปกติก็อยู่ที่9.4เนาะ
อืม ตอนนี้ลงแล้วเหลือ9.4กว่า
อืม ดีนะมันขึ้นตอนเงินเดือนออกอะพอได้ส่งกลับบ้านได้ตังค์เยอะๆหน่อย
อืม ขึ้น ขึ้นสุด 9.61
อืม อืมพอนายจ้างมาถึงแล้วก็ให้ตังค์แล้วก็ให้อะไรอีก
แล้วก็ทำไปเปิดบัญชี
อ๋อไปจัดการเรื่องเงินเดือนอะไรทางนู้น
เปิดบัญชีแล้วก็
ให้รองเท้า
รองเท้า
อืม
ซื้อรองเท้าให้
ซื้อรองเท้าให้
อืม
ทีนี้พอไปที่พักที่อะไรเป็นยังไงมั่ง
ที่พักมันก็อยู่กันหลายคน
อยู่กันหลายคนมันเป็นเหมือนบ้านเช่าหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเป็นห้องอะไรเลย
เป็นบ้านหลังเลย
เป็นบ้านเป็นหลัง
มีอยู่สี่ห้อง
อืมอยู่ห้องละกี่คน
อยู่เกือบเป็น อยู่เกือบ10 คนนะ
อ๋อ ตอนแรกใช่ไหม
อืม
อยู่ห้องละกี่คนนะ
ห้องหนึ่งเหรอ มันมีทั้งห้องเล็กห้องใหญ่
อ๋อ
เรานอนข้างนอก
นอนห้องโถงไม่มีห้องเลย
อืม มันเต็มเลยข้างใน
นอนกับคนประเทศอะไรบ้าง
ประเทศไทยเนี่ย
คนไทยมีชาติอื่นบ้างเปล่า
ชาติอื่นมีอยู่คน
ประเทศอะไร
ศรีลังกา
ศรีลังกาอืม
คนเดียว
ทีนี้ พอถึงตอนไปทำงานเป็นไงมั่งหน้างาน
หน้างาน
เออตอนแรกพี่สอบไปงานอะไรนะ
ปูตัวนอน
ปูตัวหนอนอืม <laughs> ไปถึงเป็นยังไงหน้างาน
พอไปถึง นะ แล้วก็ดูในหาตัวหนอน มันมีแต่ก้อน
<laughs> ไหนอะตัวหนอนไม่มีสักก้อน
หาตัวหนอนเนี่ย มีแต่ก้อนมีแต่เหล็ก
มีแต่เหล็กให้ทำอะไรบ้างอะ
ก่อสร้างทำอะไรวะตรงนั้น ก่อสร้างทำอะไรจำไม่ได้ละ ก่อสร้าง ทำทุกอย่างอ่ะ
อืมทำทุกอย่างไม่พอไปถึงหน้างานปุ๊บพอเดินไปถึงที่ทำงานแล้วเขาให้ทำอะไรเขาเรียกอะไรบ้างเขาเรียกให้พี่ไปทำอะไรบ้าง
ไปถึง ก็ให้ไปช่วย พวก ยกของแล้วก็
นายจ้างเขาบอกใช่ไหม หรือว่า
ยกของ ยกนั่งร้าน
อ๋อนายจ้างเขาเป็นคนคุมงานไม่ใช่ ไม่ใช่ไอไม่ใช่โฟร์แมนบอกใช่ไหม
ไม่
อ๋อนายจ้างมาคุมเองเลย
เองเลย
อ๋อให้ยกไปยกนั่งร้านช่วยเขาหน่อย
อืม
เออกลางแดดโต้ง
ไปช่วยเขาอย่างไงไปช่วยทำนั่นทำนี่
ๆอืม อ๋อก็คือห้ามอยู่นิ่งๆเห็นเขาทำอะไรก็ให้ไปยกช่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ทำทุกอย่างเลย อืม
อืม
ถ้าไม่ ถึงเวลาพักก็ ทำไปเรื่อยๆห้ามหยุด
แหม ห้ามหยุด ถ้าคนที่เขาเคยทำนะมันก็เป็นปกตินะพี่กรณ์เราเคยถามกันแล้ว
อืมปกติก็จะ
เราถาม เราถามลุงทีแกบอกแบบนั้นแหละเป็นแบบนั้นเลยทำแบบนั้นไม่ถึงเวลาหยุดไม่ให้มันนั่งพักชิวๆแบบทำเสร็จตรงนี้เออนั่งหายใจหายคอไม่เขาทำต่อหยิบขึ้นทำโน่นทำนี่แบบแทบไม่ได้หยุด
อืม
ไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมได้นั่งพักบ้างหรือเปล่า
นั่น ไม่มีพักค่อยพักเบรกด้วย
ไม่
ถึงจะพักได้
อ๋อ ก็คือพอถึงช่วงพักเบรกถึงจะให้พัก พักเบรกช่วง
ถ้าไม่พักเบรกก็ไม่พัก
พักเบรกช่วงไหนอะ
10 โมงนะ10 โมง
10 โมง
เอ้ย9 โมง9 โมง
อ๋อประมาณนั้นกี่ชั่ว
9 โมงครึ่ง
ให้พักกี่นาทีได้อะ
9โมงครึ่ง 30
30ก็คือพักครึ่งชั่วโมง ทำอะไรได้บ้างนั่งพักเนี่ย
อ๋อเริ่ม เริ่มเข้างาน6 โมงเช้าเลิก6 โมงเย็น
โอ้
18.00
แต่ว่าคนที่นั่นเขาเงินเดือนออกเขาก็ได้เยอะเนาะเขาได้เท่าไหร่นะ
ก็ได้อยู่
อืม
8,000-9,000เช็ค
อ๋อ8-9 พันเช็คหักแล้วใช่ไหมนี่หรือยัง
ใช่แล้ว
หักแล้วอ๋อ8-9 พัน
ก็ได้เยอะอยู่นะ
ถ้า9,000ก็ประมาณ80,000กว่าบาทเนาะ
อืม
8,000
มีโอทีด้วย
อืม ก็ทำจันทร์เอ้ยไม่ใช่ทำอาทิตย์ถึงศุกร์ใช่ไหมถึงวันพฤหัสวันศุกร์ทำครึ่งวันอีกใช่ไหม
ศุกร์
หรือทำเต็มวันเลย
ใช่ ทำครึ่งวันศุกร์ครึ่งวัน
อ๋อทำครึ่งวันหยุดวันเสาร์หยุดวันศุกร์ครึ่งวันแล้วก็หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ทำงานอ๋อ
เสาร์วันเดียว อืม
นั่นเขาได้เยอะแต่ว่าหน้างานก็ มีร่มมีอะไรให้เข้าบ้างเปล่า
หน่อย
มีต้นไม้บ้างเปล่า
ไม่มีเลยร่ม ต้นไม้เหรอ
อืม
มีอยู่แต่อยู่ข้างบน
<laughs> มีต้นไม้แต่ไม่ใช่ที่ที่เราทำงานใช่ไหม
ใช่
อ๋อเราคือเราทำอยู่กลางแดดอย่างเดียวเลย
กลางแดดร้อน
อืม แล้วเป็นไงทำได้อาทิตย์หนึ่ง
ๆไม่ถึงอาทิตย์
ไม่ถึงอาทิตย์ <laughs> ทำได้กี่วัน
ทำได้3 วัน
<laughs> ทำได้3 วันเขาว่ายังไง
ไม่ก็ไม่ว่าเลย
นี่
ก็ย้าย
<laughs> ทำไมก็ถึงย้ายเราอ่ะ
<laughs> น่าจะทำไม่ไหว
เราทำไม่ไว
อืม
นั่นแหละเรา
ร้อนก็ร้อน
ไม่เคยทำมาก่อนเนาะเราก็ แล้วพอเราไปสอบปุ๊บเราก็คิดว่าเราได้จะได้ไปทำแบบปูตะนอนเหมือนที่เราทำใช่ไหม
อืม อืม
พอไปถึงปุ๊บก็ไม่ใช่เนาะก็ไปทำงานแล้วก็เรียกใช้ งานแล้วแต่เขาเนาะเขาให้ทำอะไรแล้วก็ทำทีนี้ทำได้3 วันแล้วก็ย้ายไปช่วยงานนะไปทำอะไรต่อเติมบ้านใช่ไหม
อืมไป ช่วยงานเขา
อืม
เขารับเป็นงานเขารับเหมา
อืมเป็นอ๋อเป็นช่างรับเหมาทำทีนี้พอไปทำช่วยเขานั่นมันเป็นแบบไหนมั่งหน้างาน
ทำบ้าน อืม อ่านก่อน
อืม
ใช้จุกจิก
ทำทุกอย่างเหมือนเดิม
เดี๋ยวไอ้ แฮกปูนไปเยอะกว่าเนี่ย
ฮะ
เครื่องมือเจาะ
แซะ อ๋อให้ไป
แทรกปูนเนี่ยนะ
ให้ใช้เหมือนสว่านขุดเจาะนั่นใช่ไหม ไปแซะร่องเหรอแซะร่องแซะปูน
อืมอันใหญ่ๆอืม
อืม ทำได้กี่วันนะตรงนั้น
แต่ตรงนั้นก็3 วันเหมือนกัน
<laughs> ทำ3 วันแล้วเขาก็ย้ายหนีเลย
แต่ช่างพาย้าย
<laughs> ไม่หรอกเขาหางานให้พี่แล้วแต่เขาเอาพี่ไปฝากไว้ตรงนั้นก่อน
อืม เอาเอาใช่เข้าไปฝากไว้ก่อน
อืม
ก็มีงานไว้แล้ว
อืมเขาดูแล้วก็ทำไม่ไหวเพราะเขาให้พี่ ไปตีตะปูด้วยไม่ใช่เหรอใช่ไหม ไปลองทำช่างไม้ด้วยใช่ไหม
ปู ช่างไม้
อืม
ไม่จ้ะ
อ้าวเห็นพี่ว่าไปลองตีตะปูดูตีตะปูก็ไม่เป็น ให้ไปมัดเหล็กก็มัดเหล็กไม่เร็วอย่างเงี้ย
ปูไม่รู้ อืม จำไม่ได้
จำไม่ได้พี่เล่าให้เราฟังอยู่ว่าเขาให้ไปลองตีตะปูดูมันไปทำช่างไม้อะมันไปตีแบบอะตีไม้แบบ
อืม
อืม ไม่รู้
จำไม่ได้แล้ว
แหมตัวเองทำเองจำไม่ได้เราจำได้ พี่เล่าให้เราฟังอยู่
น่าจำได้
2 เดือน
อืม
2 เดือนตั้งแต่ไปเนี่ย ทีนี้ก็ย้าย เหมือนจะไกลนะห่างจากจุดเดิมประมาณ30 กิโล50 กิโล อืม
อืม
50 กิโลเพราะประเทศเขามันไม่กว้างเท่าไหร่เนาะ ประเทศเล็กๆ
เซตเล็ก
พอมาลงที่ใหม่ก็เป็นไงมั่งเดินเข้าไปมีแต่คนไทยป่ะ
มีหลาย มีหลายชาติ
อืมก็คือตรงนี้ที่ใหม่ตรงนี้อืม
คนเยอะอยู่
มันจะเข้าเป็นที่พักเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วใช่ไหมตรงนี้
อืมนะครับมัน
ดีกว่าเดิมไหมที่พักที่เก่ากับที่ใหม่
ที่พักเหรอ
อืม
ถ้าที่พัก ที่เก่ามันจะดีกว่าเป็นบ้านเพราะมันเป็นบ้านตั้งหลัง
อืม
มันจะกว้างกว่า
อ๋อที่ใหม่จะแคบ
มันจะแคบ
อืมแต่ว่าข้างล่างเขา
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นไง
อืม ห้องน้ำก็ ห้องเดียว
อืม
ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ
อืมห้องส้วมห้องหนึ่งห้องอาบน้ำห้องหนึ่ง
อืม
คน8 คน
8 คน
แล้วพี่ตื่นตั้งแต่กี่โมงเลยนะ
ตื่นเหรอ
อืม
ตี 3
ตื่นตี 3ทำกับข้าวทำอะไรคือทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม
อืม อืมทำไว้ตอนเย็น
อ๋อทำไว้ตอนเย็นเมื่อวานแล้วก็ตื่นมาก็เอากับข้าวมาอุ่นหรือยังไงหรือไม่อุ่นเอาไว้ในตู้เย็นเอาออกมาเลยเหรอยังไง
ก็อุ่นเอามาอุ่นไว้
อ๋อตื่นมาก็เอากับข้าวในตู้เย็นมาอุ่น
อืม
อาบน้ำแต่งตัวลงมารอรถอยู่ข้างล่าง หม้องพักเล่านั่นจะอยู่ทั้งหลังนั่นครับเป็นหอพักเป็นอพาร์ตเมนต์
อืม
ลงมารอรถ ต้องเดินมารอรถอีกไกลเนาะตรงนี้ไม่ใช่ที่รอรถเป็นที่นั่งเล่น
อืม
พอมาทำ
ที่รอรถก็
ฮะ
ด้านหลังตึก
อืม
เดินมาหลังตึก
ที่รอรถใช่ไหม
อืมข้างหลังตึกมันเป็นถนน
อืมพอมาทำหน้างานใหม่เป็นยังไงบ้างเขาให้ทำอะไรล่ะทีนี้
ถ้างานเหมือนมันก็มี หลายแผนกอยู่นะ
เป็นงานเขาทำงานเกี่ยวกับอะไร
งานเกี่ยวกับตกแต่งภายใน
เป็นงานก่อสร้างเหมือนเดิมแต่ว่าเขาทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรม
ใช่
คือ
ตกแต่งภายใน
ก็คือไม่ใช่ว่าเอาเราไปทำโรงงานไม่ใช่นะก็คือหมายถึงว่าไม่ใช่เอาเราไปเป็นพนักงานโรงงานไม่ใช่เอาเราไปทำงานก่อสร้างนั่นแหละแต่ว่าเขาก่อสร้างเขาสร้างโรงงานใช่ไหม
อืม อืม
เขาสร้างโรงงานแต่ยังไม่เสร็จก็คือเป็นงานช่วงข้างในแล้วตอนเนี้ย ก็คือแทบจะไม่ได้ตากแดดใช่ไหม
อืมไม่ได้ตัด
อืม บางวันบางวันเห็นได้ทำในห้องแอร์ด้วยนี่
อืม
มีห้องแอร์ ก็
ข้างในมันจะเย็น
อืม แล้วที่พัก ที่ใหม่นี่เวลามีเหตุบั้งไฟขึ้นมา วิ่งลงข้างล่างเลยใช่ไหมอยู่ชั้นสี่ใช่ไหมลงข้างล่างเลย
อืม มันมีหลุมหลบไฟ
ข้างล่าง อ๋อข้างล่างก็จะมีหลุมหลบภัย
อืม
อืมก็คือเขามีทุกทุกตึกเลยหรือเปล่า
ทุกตึก
อ๋อเขามีหลุมหลบภัยทุกตึกเลย พอมีเหตุการณ์แล้วก็วิ่งลงมากัน ก็ได้กำลังขาเนาะคนที่อยู่สูงๆ <coughs> ไม่มีลิฟต์ใช่ไหม
ไม่มี
อืมวิ่งขึ้นวิ่งลง เป็น งานก่อสร้างวีซ่างานก่อสร้างตอนนั้นที่เราไปสมัครนี่ มีของอิสราเอลนี่มี อะไรนะงานเกษตรใช่ไหมตอนนั้นแต่ว่ามันจะเป็นของรัฐบาล มาทีนึงก็ปีนึงก็ครั้งหนึ่งใช่ไหม
อืม
แต่ของเอกชนนี่เห็นมีก่อสร้างเนาะตอนนั้น พอหลังจากพี่สมัครไปปุ๊บแหมงานผุดขึ้นมา
ลงงาน
<laughs> งานผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยมีงานโรงงาน งานหลายอย่างเนอะงานโรงงานงานอะไรกันงานแพ็คโรงงานขนมปังงานแพ็คสินค้างานจัดเรียงสินค้า งานอะไรอีกอะ แล่ปลาแล่เนื้อแล่ไก่ ใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีหลายอย่างเนาะพอพี่สมัครเสร็จแล้วฮะ
เต็มเลยตอนนี้ เต็มเลยตอนนี้งานเยอะอยู่
อืมใช่ แล้วทีนี้เงินก็เงินเดือน ตอนที่ไปเขาก็ สัญญา เท่าไหร่ตอนไปสมัครเขาบอกว่าได้เท่าไหร่นะ70,000ป่ะ
77,000
เออตอนไปสมัครบอกว่าได้77,000แต่เห็นสัญญาจ้างออกมาได้เท่าไหร่ไม่ได้ทำโอทีนั่น60,000เท่าไหร่
อืม
ใช่ไหม
อืม
อยู่ในใบสัญญาน่ะถ้าไม่ได้รวมโอทีอ่ะมันจะอยู่ที่ราวๆ60,000เท่าไหร่นี่แหละ
60,000 กว่า
อืม ถ้ามีโอทีน่าจะถึงอยู่ถ้ามีโอทีนะ ต้องไปดูในใบสัญญาอีกทีแต่ว่าเราน่าจะจำได้อยู่ว่า60,000กว่า แต่พอไปทำเดือนแรกก็ทำไม่เต็มเดือนเนาะ ก็ได้มาเท่าไหร่นะเดือนแรก
20,000เกือบ30,000
อืมเกือบ30,000ก็ทำไม่เต็มเดือน พอเข้าเดือนที่สองปุ๊บว่าจะได้ทำเต็มเดือนก็เกิด อะไรอีกอะ
สงกรานต์
เออสงคราม12 วันอีก ก็ได้หยุดเท่าไหร่พี่ได้หยุดไปกี่วัน
10 กว่าวัน
อืม10 กว่าวันเลยนะ พอตังออกมาได้เท่าไหร่หยุดไป10 กว่าวันนี่
ก็40,000 กว่า
40,000กว่า ถ้าคนที่เขาอยู่ก่อนน่ะเขาได้เท่าไหร่กัน คนที่เขาอยู่ก่อนเราอ่ะ ก่อนที่เราจะย้ายมาอืม
อยู่ก่อนเหรอ คนที่อยู่ก่อน ช่วงสงกรานต์ใช่ไหม
ไม่ช่วงที่เหตุการณ์ปกติแล้วได้ทำเต็มเดือน
ช่วงที่มีโอทีด้วยใช่ไหม
เอาช่วงมีโอทีกับไม่มีโอทีก็ได้
ช่วงมีโอทีด้วยก็ได้ประมาณคน8-9 พันเช็ค
อ๋อ8-9 พันเช็คก็เยอะอยู่นะ งานตรงใหม่นี่โอเคไหมกว่าตรงเดิม
โอเคกว่าตรงเดิม
อืมทำได้ไม่มีปัญหา เขาเขาให้เราทำอะไรมั่งนะตรงไหน
ไม่มีปัญหา ก็มี ก็แยกกัน มันมีหลายแผนก
อืม
จัดส่งสินค้าทาสีแล้วก็ ไอ้สามสี่แผนก มันมีหลายบริษัท
อืมก็คือไม่ใช่มีบริษัทเดียวมาลงตรงเดียวแต่คือมีหลายบริษัท
อืม ใช่
ของพี่ได้ทำอะไรมั่งอ่ะ
ของเราก็ จัดส่งสินค้า ไปรับสินค้ามา
ก็คือไปเอารถโฟล์คลิฟต์เล็ก เอาไป
ใช่
ยกพาเลทแล้วก็ลากมาใช่ไหมลากของมา
อืม อืม
ลากของขึ้นมาเก็บอย่างเงี้ยเลย
ใช่ อืมต้องการคุ้มมาเก็บไว้
อ๋อ
ถ้าข้างในต้องการของก็เข็นไปให้เขา
อืม
ในห้องเย็น
ในห้องเย็นก็คือในห้องแอร์
อืม เห็นก่อนจะเข้าห้องเย็นก็ มันต้อง ไปอบรมก่อน
อืมก็คือ จะได้ทำงานเกี่ยวกับอะไรนั้นเขาจะให้อบรมก่อน
อืม
เห็นว่ามีไปช่วยยกตะขออะไรไปเกี่ยวตะขอเคนอะไรด้วยใช่ไหม
โอเค
อืม ที่มันมีเคนห้อยตะขอลงมาแล้วก็ไปเกี่ยวให้เขาน่ะได้ทำปะ
โอเค
อืม
ไม่นะ
วันก่อนบอกเราว่าได้ทำ
เคน
เราไม่รู้จักเคนนะ
จำไม่ได้
เคนก็คือไอ้ที่มันเป็นสูงสูงใหญ่ๆนะแล้วมันก็จะมีสลิงห้อยตะขอลงมา แล้วก็มาเกี่ยวพอเกี่ยวเขาก็จะยกขึ้นไปชั้นสอง
อ๋อเออนั่น เออจะว่า
<laughs> อะไรเนี่ยคนให้สัมภาษณ์คนสัมภาษณ์คนไม่ได้ทำงานยังรู้กว่าคนไปทำอีกอะไรเนี้ย
ที่
อืม
ถ้าเป็นของชิ้นใหญ่ๆก็จะใช้เครนยกขึ้นมา
เออนั่นแหละเขาเรียกเคนนะพี่ก็จะลืมนะ แต่ละมื้อเพิ่นก็โทรมาเว้าให้ฟังว่าเฮ็ด ได้เฮ็ดหม้องหั้นหม้องนี้ งานไม่ซ้ำจำงานไม่ได้ <laughs> ก็คือเรา
พูดไปเร็ว
ได้เป็นลูกมือเขาเนาะก็จะมีช่างตัวจริงอยู่ข้างในใช่ไหมคนที่เขาทำแบบ ทำเป็นช่างจริงๆเลยใช่ไหม
อืมอืม
ส่วนเราก็คือ ต้อง ไปเอาของมาให้ช่างใช่ไหมก็คือ ไปยกโน่นยกนี่ทำโน่นทำนี่
อืม
รอช่างรอแผนกที่เขาเป็นช่างเลยอ่ะเขาจะไปคนไปทำเกี่ยวกับพวกงานฝีมืออย่างนั้นอ่ะ ไขสกรูอะไรพวกนั้นใช่ไหม ที่เขาทำฝ้าทำอะไรเขาก็ทำส่วนเราก็ไปยกของมาให้เขาวัสดุอุปกรณ์ไปหาให้เขา
อืม ใช่
แล้วก็ไม่ยากใช่ไหมทำได้
อืม
อืม
ทำได้อยู่
โอเคกับงานแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่สองรับเงินเดือนเรียบร้อยตอนนี้ก็กำลังสะสมของเดือนที่สามต่อไป ถึงกระนั้น
เต็มเดือน
ฮะ
เต็มเดือน
เต็มเดือนก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรได้เต็มเดือนจะได้เท่าไหร่แต่ว่าที่ใหม่นี่ทำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงล่ะ
เริ่มเข้างานก็7 โมงเช้าเลิกงานก็5 โมงเย็น
7 โมงเช้า5 โมงเย็นที่เก่านี่6 โมงเช้า6 โมงเย็นใช่ไหม แล้วมีวันศุกร์ด้วยใช่ไหมที่เก่า
ใช่
อืมที่ใหม่7
มีเยอะ
โมงเช้า5 โมงเย็นก็คือเข้าเจ็ดออกเจ็ด แล้วก็เวลามันก็จะหายไปประมาณ2
อืม
ชั่วโมงเนาะ แล้วก็
ไม่เปิดโอที
แล้วก็วันศุกร์ก็ไม่ได้ทำอีกใช่ไหมก็หยุดอีกหยุด2 วัน มันก็เลยได้น้อย แต่ว่าถามว่าโอเคไหมก็ถ้าเราอยู่นานๆมันก็โอเคเนาะใช่ไหม
อืม
มันงานเราทำได้อะมันไม่ได้แบบว่า เหนื่อยจนแบบทำไม่ไหวบางทีก็สงสารตอนแกไปใหม่ๆเนาะอาทิตย์แรกนะโอ้ยสงสารน่าสงสารจังเลย อยากให้กลับเลยแหละตอนไปอาทิตย์แรกนะงานมันหนัก พอเป็นยังไงนะทำได้อาทิตย์หนึ่งป่วยอีกใช่ไหม
อืมท้องเสีย
ลืม ลืมเล่าเรื่องป่วยท้องเสีย ไปกินอะไรล่ะท้องเสีย
ไปกินน่าจะกิน ตำแตง
กินตำแตงใส่ปลาร้า
ใช่
ท้องเสีย ท้องเสียขี้รั่ว อาทิตย์หนึ่งบักกี่วันน่าจะอาทิตย์หนึ่งปะ
อาทิตย์หนึ่ง
เออถึงขั้นนายจ้างบอกนายจ้างนายจ้างส่งหมอมาตรวจที่ห้องเลย
อืม
เออ ได้ยา2 เม็ด <laughs> ใช่ไหม <laughs> เขาให้ยากี่เม็ด
ได้ยาสองเม็ด
ให้2 เม็ดเด้อ
สองเม็ดสองเม็ด
ยาฆ่าเชื้อ2 เม็ดก็คือถ้ายังไม่หายก็ เขาเขียนใบสั่งยาให้ใช่ไหม
อืม
เออเขาเขียนใบสั่งยาให้เราไปซื้อแต่ว่าร้านยาก็ยังไม่รู้เลย
ร้านยามันอยู่ตรงไหน เออ หายกับยาบ้านเราเนี่ย
อืม ก็คือพอบทจะหายพอรู้แล้วว่าเป็นอะไรก็คือเขาบอกว่าเป็นเชื้อโรคในช่องท้องใช่ไหมก็คือท้องเสีย
อืม
ตอนแรกเราคิดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ยอาการมันเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่มียานะ
มันหนาวมันสั่น
อืม ทีนี้ก็หายกับยาที่เราซื้อไปจากไทยนี่
ใช่
นั้นยาก็สำคัญเนาะยาพวกยาฆ่าเชื้อยาอะไรพวกนั้นแหละเนาะ บางที มีไว้ดีกว่าไม่มีนั่นแหละ
ก็ จะ6 โมงแล้ว
นะโอเคจะเดินไปรอรถแล้วใช่ไหม
จะไปรอรถ อืม
เออก็เป็นประสบการณ์ตั้งแต่ไปเนาะจนว่าฮอดอันเดือนที่สอง ตั้งแต่ตอนไปจนฮอดเดือนที่สอง แล้วขั้นตอนการไปไปจั่งใดเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังคลิปหน้าเด้อครับแต่นี้ คลิปนี้ก็ได้เป็นเว้าประสบการณ์ให้ฟังซื่อๆครั้งแรกในชีวิตที่เคยไปเฮ็ดงานต่างประเทศ ไกลมาก 7,000 กิโลพู้นน่ะห่างจากบ้านเรา เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้เด้อครับค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสิพามา สัมภาษณ์อ้ายกรใหม่ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เอาไปไสล่ะอ้าย <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
นี่
เออส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ
ครับ
พู้นน่ะมีฮอดนกเอี้ยงโม่งมาส่ง